สวัสดีครับ
โอ้วันนั้นน่ะมีอยู่วันหนึ่ง
พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ
ระแวงว่าเขามานี่แหละเราเราคุม จะปิวทั้งคนทั้งรถเลย
ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าชนิดเนื้อดีนะครับ เหนียวทน อายุการใช้งานนานนะครับ เป็นผ้ากันน้ำนะครับ
ขึ้นมาดูฝั่งนี้ก่อน
กันแดดกันแสง
ลงมา
ยู วี ครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเราตัดตรงรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะดึงเนื้อผ้าให้ดูนะครับ เนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ เพราะว่าเป็นผ้าเส้นใยที่มีความเหนียวทน ผ้าเราตัดตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ ต้องการเจาะเสาหรือว่ารถที่ไม่สามารถพับเสาอากาศได้ หรือมีอุปกรณ์เสริมก็สั่งเรามาได้นะครับ เราตัดให้เป็นเฉพาะรุ่นเฉพาะคันให้ได้นะครับ คันที่ผมคุมให้ดูนี้เป็น กระบะมีหลังคานะครับ ตัวนี้เราจะขายอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนรถกระบะกระบะแคปกระบะสี่ประตู ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็รถเก๋งก็
เย็บ เย็บเชือกเสริมเผื่อพี่แบบ
สองพันห้าร้อย บาท
เอาผูกเนี่ยค่ะเนี่ยอยู่ตรงตรงประตูเนี่ยค่ะ ดูเชือก
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ จะโทรมาก็ได้หรือจะไลน์แอดไลน์มาก็ได้นะครับ มีจำหน่ายทุกรุ่นทุกไซส์ครับผม สวัสดีครับ
อ่าผมอันนั้นที่เป็นโปสเตอร์อย่างนู้นน่ะผมก็มาใส่อีกนะอย่างเงี้ยน่ะก็คงอีกทีหนึ่ง แมว บอกว่า มันก็ไม่รู้ราคาไม่ต้อง